สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ น้องดีแลนลูกชายพ่อแมทธิวฉายแววนักกีฬาเซิร์ฟบอร์ด น้องดีแลนฉายแววนักกีฬาเซิร์ฟบอร์ด เรียกได้ว่าครอบครัวของคนในวงการบันเทิงที่มีแฟนคลับติดตามกันเป็นอย่างมาก กับครอบครัวคุณแม่คนสวยลิเดียศรัณย์รัชต์ดี กับคุณพ่อแมทธิวดีน ฉัตรวานิชโชว์ความน่ารักจนต้านไม่ไหว และมีแฟนคลับคอยติดตามกันมาโดยตลอด แจกความน่ารักประจำบ้านของโซ่คล้องใจน้องดีแลนกับน้องเดมี่ งานนี้คุณพ่อคุณแม่ขอโชว์ความรักแบบเต็มๆ ทั้งกอดและหอม เป็นครอบครัวที่อบอุ่นแบบสุดๆ เข้าใจแล้วค่ะที่พี่ดีแลนรักน้องมากมายขนาดนี้ นับว่าเป็นเรื่องน่ารักอีกเรื่อง ที่เห็นแล้วปลื้มปิ่มไม่น้อย เมื่อคุณแม่ขยันอัปเดตความน่ารักของสองพี่น้องคู่นี้ จนค่อยๆเริ่มทยอยมีแฟนคลับเข้ามาติดตามมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นพี่น้องซุปตาตัวน้อยขวัญใจแฟนๆ ที่แท็กทีมชวนกันทำกิจกรรมน่ารักตลอดๆซึ่งทั้งคู่ก็มักจะมีการทำอาหารที่ทั้งคู่นั้นแท็กทีมกันเข้าครัว แปลงร่างเป็นเชฟตัวจิ๋วพากันทำขนม ทำเอาใครเห็นก็ต้องยิ้มตามจากสโลแกนที่ว่ายิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ของทั้งคู่ ต้องบอกเลยค่ะว่าภาพที่น่ารักทำเอาแฟนๆชอบกันใหญ่ หากใครได้ติดตามทั้งคู่นั้นก็จะได้เห็นว่าเป็นพี่น้องที่รักกันมาก เนื่องจากคุณแม่ลิเดียคอยอบรมสั่งสอนว่าสองพี่น้องต้องรักกัน คอยช่วยเหลือกันเสมอ ด้านคุณพี่ดีแลนเองก็ทำหน้าที่พี่ชายที่แสนดีคอยดูแลน้องสาวของตัวเอง ที่ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนจะคอยดูแลข้างกันเสมอ และล่าสุดคุณแม่ก็ได้ออกมาโพสต์อัปเดตความน่ารักสดใสอีกแล้ว ถือโอกาสเที่ยวทริปภูเก็ตยกครอบครัวมาพักผ่อนที่ทะเล งานนี้กิจกรรมเพียบทั้งคุณแม่ลิเดียศรัณย์รัชต์น้องดีแลนและน้องเดมี่ที่ได้ออกมาโพสต์รูปภาพวันว่างๆค่ะ โดยเป็นคลิปของน้องดีแลนที่โชว์ skill ทักษะขั้นสุดยอด น้องดีแลนได้ลองเล่นเซิร์ฟบอร์ดโต้คลื่นเป็นครั้งแรกในวัยห้าขวบ และต้องบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวค่ะ แถมยังท่า pose สุดเท่ให้แฟนคลับได้รับชม งานนี้ต่างก็มีชาวเน็ตและคนในวงการบันเทิงชื่นชมน้องดีแลนว่าเพียงห้าขวบ แต่สามารถทำได้ขนาดนี้สุดยอดไปเลยค่ะ ซึ่งหลายคนนั้นก็ยังเป็นห่วงถึงความปลอดภัย แต่คุณพ่อคุณแม่ก็ทำการ safety ให้น้องดีแลนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เก่งจริงๆเลยนะคะน้องดีแลนขอขอบคุณที่มาข่าวจากอินสตาแกรมลิเดียศรัณย์รัชต์และแหล่งข่าวจากสยามสตรีทค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ